Hate all the blood on my hands and the sins that bleed from my soul. Take it all away, make it go away.
สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับก็ด้านหน้าผมนี่ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับของจังหวัดนครพนมนะครับก็ติดอยู่กับริมแม่น้ำโขงเลยทีเดียวครับก็คือทางด้านของ ทางปั่นจักรยานนะครับหรือว่าทางสำหรับไว้ขี่จักรยานครับก็เขาสร้างขึ้นครับเพื่อเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับแล้วก็เป็น แหล่งสำหรับคนที่รักในการ ขี่จักรยานครับเนี่ยครับก็มีการสร้างเป็นทางจักรยานนะว่า bike lane นะครับ แล้วก็บรรยากาศนี่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับเพราะว่าอยู่ติดกับ ริมแม่น้ำโขงนะครับจังหวัดนครพนมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ติดกับ ริมแม่น้ำโขงครับผมมาตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ ช่วงสายๆนะครับ 8:35 น.นะครับ ก็อาจจะคนน้อยหน่อยครับเพราะว่าวันนี้นี่เป็นวันธรรมดานะครับ แต่ถ้าสมมติมาในช่วงประมาณเย็นๆแบบนี้นะครับก็ คนนี่จะค่อนข้างมากครับเพราะว่าจะมีคนมา วิ่งออกกำลังกายแล้วก็มาขี่จักรยานจาก บริเวณตรงแถวๆนี้นะฮะ นี่ครับบรรยากาศของริมแม่น้ำโขงนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวครับแล้วก็บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยมองไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับ ตรงฝั่งประเทศลาวเนี่ยเขาเรียกกันว่าแขวงคำม่วนนะครับซึ่งก็มีเมืองเอกก็คือเมืองท่าแขกนะครับ ก็ตรงจังหวัดนครพนมเนี่ยสามารถที่จะข้าม ด่านพรมแดนครับไปยังประเทศลาวได้ซึ่งก็เรียกว่า ของที่ประเทศไทยเนี่ยก็คือนครพนมครับส่วนของประเทศลาวนี่ก็คือทางด้านของ แขวงคำม่วนครับหรือว่าเมืองท่าแขกเมืองท่าแขกนี่ก็จะเป็นเมืองที่ เรียกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินี่ค่อนข้างจะ เยอะนะครับโดยเฉพาะพวกภูเขาต่างๆครับพวกถ้ำต่างๆครับผมเองก็ไม่เคยไปครับเคยแต่ข้ามตรงด่านที่จังหวัดหนองคายครับไปยังกรุงเวียงจันทน์ครับเมืองหลวงของประเทศลาวแล้วก็ ข้ามไปยังตรง จังหวัดมุกดาหารนะครับที่จะข้ามไปยังเมืองสวรรณเขตนะครับของประเทศลาวแล้วก็อีกจังหวัดหนึ่งก็คือ ทางด้านของอีสานตอนใต้ครับก็คือจังหวัดอุบลราชธานีครับตรงนั้นนี่ก็จะข้ามไปยัง ทางแขวงจำปาสักครับซึ่งมีเมืองเอกที่เรียกว่าคนไทยน่าจะรู้จักกันดีก็คือ เมืองปากเซนะครับเมืองทางลาวตอนใต้นะครับ เนี่ยคือบรรยากาศของบริเวณแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับที่เป็น ที่ปั่นจักรยานนะครับหรือว่า bike lane นะครับ เนี่ยครับตรงพื้นสีฟ้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนทางไว้สำหรับคนเดินนะครับเขาจะแบ่งเขตกันแบบชัดเจนเลยนะครับ ตรงรอบๆนี้ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นในส่วนของทะลุไปยัง ที่เป็น แหล่งรวมร้านค้าร้านขายของต่างๆครับแล้วก็บริเวณถนนคนเดินนะครับนี่ครับสามารถเดินทะลุไปได้นะครับ จากบริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยก็ทางปั่นจักรยานที่นครพนมแห่งนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นทางปั่นจักรยานที่ค่อนข้างจะ สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ปั่นไปชมบรรยากาศของ ริมแม่น้ำโขงครับมองอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งประเทศลาวได้แบบชัดเจนเลยนะครับแต่ตอนนี้นี่ยังไม่สามารถ ข้ามพรมแดนนะครับไปยังประเทศลาวได้นะครับเพราะว่า ลาวเขายังไม่เปิดด่านนะครับเช่นเดียวกับไทยนะครับเพราะว่าในเรื่องของ สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะครับยังไม่ เรียกว่ายังไม่ยุตินะครับก็เลยทำให้ยังไม่มีการเปิดด่านซึ่งกันและกันนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยครับจะข้ามมายังฝั่งลาวก็ทำไม่ได้นะครับหรือว่าคนลาวจะข้ามมายังที่ประเทศไทยก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับ จากที่ผมสังเกตดู นะครับบริเวณของ พื้นที่เป็นทาง ปั่นจักรยานนะครับ เนี่ยก็จะมีเป็นรูปของ การเขียนเป็นภาพในนักษัตรต่างๆครับ ก็ตามปีนักษัตรต่างๆครับ12 ปีนะครับก็ตั้งแต่ ราศีพวก ราศีกันราศีพิจิก นะครับ ราศีธนู ราศีตุลอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยครับก็มีการเขียนรูปภาพไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะมีเป็น ให้สแกนเป็น QR code นะครับเนี่ยราศีพฤษภนะครับ รูปก็จะเป็นคล้ายๆกับวัวกระทิงนะครับ ทางปั่นจักรยานบริเวณนี้นี่ค่อนข้างยาวนะครับเรียกว่าเกิน10 โลได้ครับ ก็เรียกว่าเป็นสวรรค์ของนักปั่นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ทางปั่นจักรยานเนี่ยค่อนข้างจะไกลแล้วก็ปั่นได้เพลินนะครับปั่นกันได้แบบสนุกนะครับ เนี่ยผมก็พยายามเดินถ่ายให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ บริเวณของ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ ที่จังหวัดนครพนมครับก็อยู่ไม่ไกลจากที่เป็น ลานพญานาคครับ หรือว่าพญาศรีสัตตนาคราชนะครับที่คนเขาจะมากราบไหว้บูชาสักการะกันนะครับ ตรงนั้นนี่ก็เป็นรูปปั้นพญานาคที่ค่อนข้างสวยครับเป็นพญานาคที่เรียกว่ามีทั้งหมด7 เศียรนะครับแล้วก็เป็นพญานาคทองเหลืองครับน้ำหนักนี่ก็ประมาณ 9,000 กิโลเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เดินไปตรงนี้นี่ก็สามารถขึ้นทะลุไปยังพวก ตลาดนะครับแล้วก็เป็นถนนคนเดินนะครับในช่วงเวลากลางคืนได้นะครับ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยจะมีร้านอาหารบริเวณรอบๆตรงนี้เนี่ยเปิด เรียงรายกันไปหมดนะครับสามารถมาเลือกนั่งทานกันได้นะครับ ในบรรยากาศแบบชิลๆมองวิวแม่น้ำโขงไปด้วยนะครับ เนี่ยผมก็เดินถ่ายให้ชมบรรยากาศกันแบบ เพลินๆนะครับ ใครมีจักรยานนี่ก็สามารถนำมาปั่นกันได้ครับหรือถ้าใคร เดินทางมาจากกรุงเทพครับก็สามารถมาเช่าพวกจักรยานมาขี่บริเวณนี้ได้ครับอย่างโรงแรมที่ผมพักนี่ก็เขาคิดค่าเช่านะครับทั้งวันนี่ก็50 บาทนะครับ ค่าเช่าจักรยาน1 ชั่วโมงนี่เขาก็คิด20 บาท เนี่ยฟังเสียงน้ำนะครับ ของริมแม่น้ำโขงนะครับ จังหวัดที่ติดริมแม่น้ำโขงของประเทศไทยนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคอีสานที่ติดกับทางด้านของ ประเทศลาวนะครับมีแม่น้ำโขงนี่กั้นเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นนครพนมเนี่ยครับ มุกดาหารหรือว่า อีกจังหวัดนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นหนองคายนะครับ ก็จริงๆแล้วก็มีหลายจังหวัดนะครับ หลายจังหวัดนี่ก็ มีพรมแดนครับเป็นสะพานมิตรภาพที่เรียกว่า ข้ามจากไทยไปลาวได้ครับก็จะแห่งที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่หนองคายนะครับ แห่งที่สองนี่จะอยู่ที่ จังหวัดมุกดาหารส่วนแห่งที่สามนี่ก็อยู่ที่นี่แหละครับ ที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับ ตอนกลางคืนนี่ก็จะมีการประดับไฟนะ ตอนนี้นี่เขาเขียนว่าเทพประทานพรนะครับ ก็ลมค่อนข้างแรงเลยนะครับ ผมมานครพนมนี่ถึงเมื่อวานนี้ครับลมนี่พัดแรงมากนะครับ พัดแรงเนี่ยเรียกได้ว่าตลอดทั้งวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลา เช้าๆนะครับสายๆเที่ยงบ่ายเย็นไปจนถึงมืดค่ำนี่ก็ลมพัดตลอดนะครับ ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับในช่วงแบบปลายปีแบบนี้นะครับ ช่วงเวลาปลายปีนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะอย่างมากครับที่ผู้คนนี่จะมาท่องเที่ยวครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับ มาหาความหนาวนะครับ ก็เรียกได้ว่าอากาศหนาวของเมืองไทยนี่ ค่อนข้างมีน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าเมืองไทยจะมี ฤดูหนาวก็ตามครับ แต่ก็ถือว่ามีน้อยมากครับ ส่วนใหญ่อากาศของเมืองไทยเขามีการแซวกันว่าก็จะมีฤดูร้อนครับ ฤดูร้อนมาก แล้วก็ฤดูร้อนมากที่สุดนะฮะ ก็จะมีคำแซวกันประมาณนี้นะครับ ในช่วงเย็นๆก็จะมีคนมา วิ่งออกกำลังกายมาปั่นจักรยานกันอย่างมากครับ แต่ตอนนี้นี่เป็นช่วงเวลาทำงานนะครับ ก็คนก็ อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ผมมาในช่วงแบบสายๆนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็น ลานกีฬานะครับ มีเครื่องออกกำลังกายนะครับ เนี่ยฮะ ตรงจุดนี้นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ แหล่งรวมสถานที่ราชการของจังหวัดนครพนมนะครับ ก็จะมีจวนผู้ว่าหลังเก่านะครับ ซึ่งภายในเนี่ยก็ถูกจัดไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ มีสถานีตำรวจครับ หรือว่าสภ.เมืองนครพนมนะครับ แล้วก็จะมีบ้านพักของพวกบรรดา ผู้พิพากษาอัยการอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยครับฝั่งตรงข้ามด้านตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็น แถวยาวเลยนะครับ ก็พาเดินเลาะริมโขงไปเรื่อยๆนะครับ พยายามถ่ายให้ ชมบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะครับ อาจจะถ่ายบรรยากาศ ได้ไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวนะครับ ตรงพื้นสีเขียวๆนี่ก็เป็นทาง จักรยานอยู่นะครับ เมื่อกี้นี่ทางจักรยานนี่จะเป็นพื้นสีน้ำเงินนะครับ แต่ตอนนี้นี่ก็จะเป็นพื้นสีเขียวนะครับ มีศาลาให้นั่งพักนะครับ นี่ครับคือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ ที่ จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ถือว่า แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็พยายามที่จะสร้าง แลนด์มาร์คสร้างสถานที่ให้มีความน่าสนใจเพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว จากทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมสังเกตเห็นนะครับว่าในช่วงประมาณ เย็นๆครับเขาก็จะมีเรียกว่ากิจกรรมครับ เรียกว่าพานักท่องเที่ยวนั่งล่องเรือชมริมแม่น้ำฝั่งโขง นะครับ จากสองฝั่งพวกนี้นะครับ มองทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ โดย จะ เรียกว่าให้ นั่งล่องเรือเนี่ยในช่วงเวลาเย็นๆนะครับประมาณ 17 นาฬิกานะครับ ก็ คิดค่าหัวคนละ 50 บาทนะครับ ถือว่าไม่แพงครับ แล้วก็จะมีพวก ของกินต่างๆครับ ไม่ว่าขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มต่างๆ ก็เรียกได้ว่า จุใจอิ่มเอมกันเลยทีเดียวนะมองจากด้านนี้ก็จะเห็นเป็นเรือประมงของชาวบ้านครับ รู้สึกว่าจะเป็นเรือที่ใช้ในการออกหาปลานะครับ ก็จะสังเกตเห็นพวกเรือประมงต่างๆ นี่ได้ ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็มากันเรียกว่าแทบจะทุกช่วงเวลาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเรือประมงของชาวบ้านที่ใช้ในการออกล่าหาปลานะครับ ปลาบริเวณแม่น้ำโขงนี่ก็มีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ในตรงด้านนี้นี่ก็เป็นไปรษณีย์ไทยครับที่จังหวัดนครพนมนะครับ เนี่ยครับก็เดินเลาะ ริมโขงไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะมีทางด้านของลมนี่แทรกเข้ามาบ้างครับ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศที่นครพนมนี่ ลมค่อนข้างจะแรงนะครับ โอ้โหมีคล้ายๆกับเป็น แอ่งน้ำตกเล็กๆนะครับเนี่ยครับสังเกตนะฮะ เนี่ยครับน้ำค่อยๆไหลเป็นชั้นๆไปนะครับ บริเวณ ริมฝั่งโขงของจังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับ
20 ธันวาเข้าคูหากาเบอร์2สุภพันธ์โพสุหรือขวัญเบอร์2เป็นผู้นำที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมทำหน้าที่ให้ความรู้ความสามารถเพื่อพี่น้องชาวนครพนมอย่าลืม 20 ธันวาเข้าคูหากาเบอร์2เบอร์2เบอร์2 ธันวาเข้าคูหากาสุภพันธ์โพสุหรือขวัญเบอร์2เบอร์2สุภพันธ์โพสุหรือขวัญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม
ตรงนี้ก็จะมีป้ายแผนที่บอกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปอีก 1.1 กิโลครับก็เป็นแลนด์มาร์คก็เป็นจุดเริ่มต้นของทางที่ปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็อีก 1.1 กิโลเลี้ยวซ้ายครับเป็นตลาดอินโดจีนนะครับ ก็จะมีสินค้าจำนวนมากจำหน่ายนะครับ เลี้ยวขวาไปอีกประมาณ 400 เมตร ก็จะเป็นศาลากลางของจังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็ อีก 950 เมตรครับเดินไปเลี้ยวขวาก็จะเป็นในส่วนของหอสมุดแห่งชาตินะครับ ก็ สำหรับบรรยากาศการเดินพาชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนม ที่อยู่ริมแม่น้ำโขงก็คงจะมีประมาณนี้ครับ จริงๆเนี่ย ทางนี่ยังเดินได้อีกไกลเลยครับเรียกว่าสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ แต่ผมคงจะถ่ายบรรยากาศให้ได้ชมกันบางส่วนนะครับ ก็คงจะประมาณนี้ครับสำหรับ การรีวิวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จังหวัดนครพนม ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็เป็นแหล่ง พักผ่อนออกกำลังกายของบรรดาชาวเมืองนครพนมนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้การรีวิวเรื่องราวของแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนมก็คงจะมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผม MarkMetalFootballTravel คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ